ได้มีการเปรียบเทียบ สิบ อันดับธนาคารชาติทั่วโลกที่ตุนทองคำเป็นเงินทุนสำรองมากที่สุดในช่วง ห้า ปีย้อนหลัง โดยประเทศไทยนั้นติด หนึ่งในสิบ โดยมีข้อมูลเปิดเผยจากสภาทองคำโลก รายงานว่าภาพรวมความต้องการทองคำในระดับโลกปัจจุบัน ซึ่งไม่รวมการซื้อขายนอกตลาดหลักทรัพย์ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ปรับลดลงเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่มีการเติบโตแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และเมื่อพิจารณาถึงปัจจัยความต้องการจากตลาดซื้อขายนอกตลาดหลักทรัพย์ และแหล่งที่มาอื่นๆเข้าด้วยกัน พบว่าความต้องการโดยรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เพิ่มขึ้นทำสถิติสูงที่สุดที่จำนวน สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ตัน โดยการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกยังคงอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้จำนวนความต้องการอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตันในปีที่ผ่านมา และผลักดันให้ยอดรวมตลอดทั้งปีสูงสุดเป็นอันดับสองจากที่มีการบันทึกมาทั้งหมดและลดลงเพียง สี่สิบห้า ตันเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า ในขณะที่ประเทศไทยนั้นเป็นตลาดที่มีการเติบโตของความต้องการทองคำผู้บริโภคสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าจาก สามสิบแปดจุดสี่ ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลายเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่ง ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเติบโตนี้เป็นผลมาจากความต้องการทองคำแท่งและเหรียญทองคำที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมีมากกว่าการปรับตัวลดลงของความต้องการทองคำแบบเครื่องประดับ โดยเมื่อพิจารณาความต้องการทองคำของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าประเทศจีนมีความต้องการสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ตัน รองลงมาคือตุรกีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตัน ถัดมาคือสาธารณรัฐโปแลนด์ สองร้อยสามสิบ ตัน รัสเซียจำนวน สองร้อยยี่สิบ ตัน อินเดียจำนวน สองร้อยสาม ตัน สิงคโปร์จำนวน หนึ่งร้อยสาม ตัน ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ เจ็ด ของโลกอยู่ที่ เก้าสิบ ตันโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าซื้อทองเยอะแบบนี้ความเป็นอยู่ของประชาชนจะเป็นยังไง ถอนทองคำออกมาได้หรือเปล่า หรือว่าฝากเอาไว้ให้อเมริกาใช้แทน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าข่าวการพิมพ์แบงก์กงเต็กดอลลาร์ที่อาจจะไม่มีตัวตน ทองคำจริง อ้างเพิ่มเป็น สิบ ล้านล้านดอล สื่อให้ไทยต้องหาทองคำมาไว้ในคลังของประเทศเพิ่มเติม คลังในประเทศคือคลังที่ปลอดภัยมากกว่าคลังของสหรัฐอเมริกา และประเทศไทยจะต้องขยับตามสถานการณ์โลก ซึ่งประเทศไทยมีการวางโครงการใหญ่ๆ เหมือนกับแลนบริดจ์เอาไว้รองรับการลงทุนหลายโครงการเอาไว้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าซื้อแล้วเก็บเอาไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่ต่างประเทศหรือเปล่า ยากที่จะถอนเอาคืนหรือไม่ ซื้อเป็นตันๆ สงสัยจังเลย ทำไมถึงซื้อเยอะขนาดนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแบงก์ชาตินั้นซื้อเยอะ แต่ประชาชนทำไมปัจจุบันถึงยากจนลง ทำมาหากินก็ลำบาก เศรษฐกิจทุกวันนี้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่นั้นไม่ได้เกิดเลย ทุกรัฐบาลห้ามขายต้องซื้อเพิ่มอย่างเดียว เพราะว่าเป็นหลักประกันค่าเงินบาท แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการซื้อทองคำนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำประเทศใหญ่ๆ เพื่อเป็นหลักประกันทางการคลังของประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยก็เคยผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งอย่างหนักมาแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อหาวิธีป้องกัน อย่าให้มีการค้าค่าเงิน แบบที่บางกลุ่มพยายามทำกับประเทศไทย และจะต้องระวังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแบบนั้นซ้ำอีก บางคอมเมนต์บอกว่าการตุนทองมากๆ คิดว่าดีจริงหรือไม่ หรือว่าจะต้องมีจุดที่พอดี บางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์ว่าตุนทองคำเยอะ แต่ไม่นำมาใช้สอยประโยชน์ กระตุ้นเศรษฐกิจ ตลาดค้าขายตอนนี้เงียบมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าการซื้อทองแสดงว่าจะต้องมีอะไรไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าการซื้อทองนั้นเป็นการเก็บเงินที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าติดโผหรือไม่ติดโผคิดว่าไม่สำคัญเลย หากประชาชนยังคงเดือดร้อนเหมือนทุกวันนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดถูกแล้วหรอที่ซื้อไว้เยอะๆแบบนี้ อยากให้มีการกระจายรายได้ให้มากกว่านี้ซึ่งสำหรับประเทศจีนนั้นที่มีการตุนทองคำสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าประเทศจีนต้องการจะลดถือเงินดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยก็กลัวว่าจีนจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจและราคาอสังหาริมทรัพย์ก็ตกต่ำ ทำให้พากันหอบเงินไปเก็บไว้ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ โดยนิเคเอเชียได้รายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ประเทศจีนได้ซื้อทองคำมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้ เนื่องจากธนาคารกลางจีนได้หันมาซื้อทองคำเพื่อทดแทนการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐ และนักลงทุนรายย่อยยังแสวงหาสินทรัพย์ที่เป็นหลุมหลบภัย ในขณะที่เศรษฐกิจจีนนั้นกำลังตกต่ำ โดยข้อมูลที่ผ่านมามีการรายงานถึงแนวโน้มอุปสงค์ทองคำประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่สภาทองคำโลกได้เผยแพร่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาโดยระบุว่าธนาคารกลางทั้งโลกซื้อทองคำสุทธิรวม หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตันในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมากเป็นอันดับสองในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยเป็นรองเพียงในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปริมาณซื้อสุทธิรวม หนึ่งพันแปดสิบสอง ตัน ขณะที่ยอดซื้อสุทธิทองคำของธนาคารกลางจีนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ตัน ซึ่งเป็นยอดซื้อสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีแรกของจีนที่มีการเก็บข้อมูลการซื้อทองคำ โดยความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ได้กระตุ้นให้เกิดการซื้อทองคำในประเทศต่างๆเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากบางประเทศพยายามจะลดการถือทุนสำรองสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วเปลี่ยนไปซื้อและถือครองทองคำแทน หลังจากที่เห็นสหรัฐและยุโรปแช่แข็งทุนสำรองของรัสเซีย โดยอิซึโอโทชิมะ นักวิเคราะห์ตลาดเงิน กล่าวว่านี่เป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นที่ลดลงในเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสกุลเงินหลักที่ถูกใช้เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ ในขณะที่จีนนั้นซื้อทองคำมากขึ้น การถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ได้ลดลงเหลือประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ณ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งน้อยกว่าปีก่อนหน้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ซึโยชิ อุเนโอะ นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก เอ็น แอล ไอ Research ในญี่ปุ่นก็วิเคราะห์ว่ารัฐบาลจีนกำลังส่งเสริมความเป็นสากลของเงินหยวน ซึ่งอาจจะพยายามหลีกหนีอำนาจของดอลลาร์และขยายขอบเขตอำนาจของสกุลเงินหยวน นอกจากนี้การซื้อทองคำก็กำลังเฟื่องฟูในหมู่นักลงทุนรายย่อยชาวจีนด้วยเช่นกัน โดยชาวจีนและอินเดียเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ ซึ่งนิยมใช้ทองคำสำหรับงานแต่งงานและเป็นของขวัญอื่นๆ โดยในรายงานของสภาทองคำโลกระบุว่าความต้องการเครื่องประดับทองคำในปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกร้อยสามสิบ ตัน ส่วนความต้องการทองคำแท่งและเหรียญซึ่งใช้เพื่อการลงทุนเป็นหลักเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยแปดสิบ ตัน ซึ่งความสนใจซื้อทองคำที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนรายย่อยในจีนนั้นมีสาเหตุหลักมาจากปัญหาต่างๆในเศรษฐกิจจีน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วสินทรัพย์ที่ชาวจีนนิยมลงทุนมากที่สุดก็คืออสังหาริมทรัพย์ หุ้น และทองคำ แต่ว่าการถดถอยอย่างรุนแรงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ และการตกต่ำของหุ้นจีนทำให้ทองคำมีความน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น โดยนักลงทุนบางรายอาจจะต้องการถือครองทองคำโดยเป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์ที่เขาได้ถือครองเอาไว้